อ่าสวัสดีครับผมหมอท็อปนะครับวันนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องภาวะกล้ามเนื้อสลายนะครับถือว่าสำคัญแล้วก็บอกเลยว่าอันตรายมากๆอันตรายถึงชีวิตเลยทีเดียวนะครับภาวะกล้ามเนื้อสลายเนี่ยสามารถพบได้นะครับในหลายสาเหตุเลยนะครับเช่นการออกกำลังกายหนักมากๆเช่นการวิ่งมาราธอนหรือว่าผู้ที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายแล้วก็แบบอยากจะลดน้ำหนักแล้วออกกำลังกายแบบเยอะสุดๆเลยก็พบได้นะครับหรือว่าอาจจะเป็นโดนงูพิษกัดนะครับก็พบได้นะครับหรือว่าไฟไหม้น้ำร้อนลวกก็พบได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเลยนะครับซึ่งอาการที่จะบ่งบอกว่า มีปัญหาเนี่ยนะครับก็คือหนึ่งนะครับปัสสาวะมีสีน้ำตาลแดงนะครับปัสสาวะสีโค้กนั่นเองนะครับอันนี้ก็อันตรายเลยนะครับอันที่สองคือปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อมัดใหญ่ๆนะครับขยับลำบากนะครับ นะครับและอันที่สามครับก็มีภาวะคลื่นไส้อาเจียนนะครับและถ้าเป็นมากๆนะครับอาจจะปัสสาวะไม่ออกแล้วก็มีภาวะไตวายเฉียบพลันอันนี้ถึงชีวิตเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครมีอาการแบบนี้ต้อง